ตั้งแต่ผมคิดว่าตัวเองเนี่ย จะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานบนโลกใบนี้ มันทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มันเสือกเรื่องคนอื่นน้อยลง มีเวลามาเสือกเรื่องตัวเองอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ตระหนักอย่างแท้จริงว่าอะไรคือสิ่งที่เรา อยากจะทำจริงๆและอะไรเป็นสิ่งที่เราแค่ อยากจะให้คนอื่นเห็นว่าว่าเราทำว่าเราเป็นอย่างเงี้ยฮะ คำว่าสะดวกแบบนี้นะฮะมันผุดขึ้นมาช่วยได้มากเลยครับ คือกูสะดวกแบบนี้ กูสะดวกแบบนี้ คนทุกคนมีชุดความสะดวกชุดความสุขชุดความสำเร็จต่างกันเป็นชุดตัดเข้ารูปเฉพาะตัวครับ เราไม่สามารถไปยืมชุดคนอื่นมาใส่ได้ทุกคนมีชุดของตัวเองนะครับ ปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่ประสบอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเราไปเอาชุดความสำเร็จความสุขความสะดวกคนอื่นมาสวม ใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีอย่างนั้นแหละครับอยากจะรวยรวยสะบั้นหันแหลกรวยแบบรวยกระทันหันอย่างที่หนังสือขายตามร้านหนังสือทุกวันนี้สั่งได้อย่างนั้นก็คือมันก็รวยกันหมดสิครับมันก็ไม่มีคนฐานะอื่นเราออกไปนี่ใครจะขับแท็กซี่ให้เราใครจะขับรถไฟฟ้าใครทำอาหารตามสั่งใครจะเสิร์ฟให้เรา โลกมันประกอบด้วยคนหลายระดับครับตื่นก่อนตื่นก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะบนโลกใบนี้ที่รวยแบบสะบั้นหันแหลกแบบนั้นตื่นก่อนครับมันไม่มีจริงครับนึกออกปะเราเราอาจจะไม่ได้รวยเท่าเขาแต่เรามีชุดความสุขแบบกูรวยมิตรภาพ กูรวยสุขภาพกูรวยเสียงหัวเราะ เรารวยแบบอื่นได้ครับถ้ารวยแล้วมึงไม่มีเพื่อนรวยไม่มีสุขภาพที่ดีไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีมิตรภาพไม่มีคนชอบนึกออกปะ อย่างนั้นผมเรียกว่าคนจน เรารวยกว่าครับ ความตายนั้นมันไม่น่ากลัวนะครับความตายไม่น่ากลัวที่น่ากลัวกว่าก็คือว่าเรามีชีวิตอยู่ แต่เราอ่ะไม่ได้ใส่ชุดความสุขของเราคือเราต้องทำในสิ่งที่เราไม่ได้รักอ่ะการที่ คุณ ไม่ได้เป็นในสิ่งที่คุณเป็น นั่นคือตายทั้งเป็นนะ ท่องไว้เลยนะครับ กูสะดวกแบบนี้